สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับอยู่กับผมอาจารย์โน้ตนะครับ วันนี้มีกีตาร์นะครับเป็นกีตาร์นะครับ ระดับสามัญประจำบ้านนะครับ คือ Mayson Alpha สาม นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นที่สร้างชื่อให้กับ Mason เป็นอย่างมากนะครับ คือเรียกว่า ใครกำลังหากีตาร์เริ่มต้นสักหนึ่งตัวนะครับ อยากจะได้ไม้หน้าแท้สักตัวเนี่ยตัวนี้เป็นแบบเหมือน choice แรกนะครับของคนที่เล่นกีตาร์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนดีกว่า ต้องบอกว่าตัวนี้ขายดีมากๆนะครับนะขายดีมากๆนะครับอ่ะมาดูสเปคกันก่อนนะครับไม้หน้านะครับเป็น Solid Top German Spruce นะครับนะแล้วก็ตรงตัวด้านไม้หน้าเนี่ยนะครับก็จะทำเป็นเคลือบ High Gloss ไว้นะครับ Back and Side นะครับตัวนี้จะเป็นมะฮอกกานีนะครับแต่ว่ามะฮอกกานีตัวนี้จะเคลือบเป็น matte ไว้นะครับตัวคอเนี่ยก็เคลือบเป็น matte ไว้เหมือนกันนะครับนะก็นะ เรียกว่าเวลาเล่นเนี่ยสัมผัสคอเนี่ยนะครับนะมันจะไม่หนืดติดมือนะครับนะมาดูตรงนะครับ ตรง bridge เป็น Indian Rosewood นะครับ fingerboard เป็น Indian Rosewood นะครับแล้วก็จะมี inlay อย่างนี้นะครับนะเห็นไหมฮะ inlay นะครับตัวของ Alpha สามนะครับนะ Head Plate เป็น Indian Rosewood นะครับแล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยเป็น Oberon นะครับนะอ่ะลูกบิดนะครับลูกบิดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะปั๊มยี่ห้อ Mason ไว้นะครับนะต้องบอกว่าอ่าเป็นกีตาร์ที่อ่า คนเล่น fingerstyle นะครับจะดีมากๆเลยนะครับนะหรือว่าไปตีคอร์ดร้องเพลงก็ดีมากๆเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง strum มันดูกันครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง picking กันดูครับ ได้ยินเสียงกันไปแล้วนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเสียงกังวานมากนะครับเสียงดุดันกังวานดังสนั่นนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเสียงกีตาร์เป็นกีตาร์เสียงดังมากๆนะครับนะแล้วก็เสียงกังวานมากๆนะครับตัวนี้นะครับใครชอบนะครับมาพร้อมกระเป๋า Mason อย่างดีนะครับนะในงบประมาณที่ทุกคนจับต้องได้นะครับเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับสำหรับ Mayson Alpha สามนะครับใครที่สนใจนะครับแวะมาดูได้ที่ Mayson Guitar Shop ทุกสาขานะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับในคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ฝากเจ้าตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับกีตาร์สามัญประจำบ้านนะครับ Mayson Alpha สาม ครับ